สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Every Farm นะครับ อี พี สอง นะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกมนะที่ไปเจอระหว่างเล่นนะครับ ก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะแล้วก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่เข้ามาถามในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะโค้ดแจกให้ด้วยนะทุกคนโค้ดฟรีในเกมนี้นะครับ อ่ะอันดับแรกนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ก่อนละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเคนะทุกคนก็มาตอบคำถามเพื่อนๆก่อนเลยนะ ก็จะมีสองท่านนะครับที่ถามเข้ามาตามนี้เลยนะทุกคนส่วนใหญ่นะจะเป็นการตั้งชื่อเกมนะครับ ตั้งชื่อเกมการแก้ captcha ตอนนี้ เกมตัวนี้นะครับอัปเดตแอปใหม่นะก็ มันจะมีระบบแก้ captcha เข้ามานะทุกคนแล้วก็จะปัญหาแป้นพิมพ์นั่นแหละส่วนใหญ่นะ เออประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำของสองเพื่อนๆสองท่านนี้กันก่อนเลยนะ ส่วนการตั้งชื่อตัวละครนะคะ พี่ทำคลิปแยกไว้แล้วนะทุกคนก็ ไปดูกันได้นะทุกคนก็พี่ก็แท็กลิงก์น้องเข้าไปแล้วแหละ ก็หวังว่าคงจะเข้าไปดูกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ เลยทำคลิปแยกเอาไว้นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับทุกเกมนะครับสำหรับการตั้งชื่อตัวละครเนาะใครมีปัญหากับแป้นพิมพ์นะครับ ส่วนนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าแป้นพิมพ์มันจะเต็มหน้าจอแล้วมันจะขวางมันจะ อะไรมากๆเลยนะทุกคนก็ วิธีนะก็คลิปนั้นนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคนะก็ดูได้ทั้งสองคลิปเห็นไหมว่าแป้นพิมพ์มันตัวใหญ่ใช่ไหมอ่าไอ captcha มันหายไปนะครับ แล้วก็มันบังไว้หมดเลยเนาะบางทีถ้าเราเจอ captcha ที่ตัวเยอะๆนะครับ เราก็ เนี่ยมันติ๊กออกไม่ได้เห็นไหม มันติ๊กออกไม่ได้นะทุกคนเห็นปะพี่ติ๊กแล้วนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ ตามคลิปที่พี่เคยรีวิวไปนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วมันจะขึ้นเนี่ยอ่า ให้มีอยู่สี่เมนูนะทุกคนให้คลิกที่เมนูที่มันมีแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนไปเลยปุ๊บอ่าเห็นไหมมันจะเป็นแป้นลอยนะครับ แล้วเราจะสามารถเนี่ยมองเห็นแล้วก็ย้ายแป้นพิมพ์ไปตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มัน ไม่ให้ขวางเรานะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป อ่ะแก้ captcha ไปเลยนะทุกคนพิมพ์ B แปดหนึ่งเก้านะครับ อันนี้น้อยมันยังจำได้ทุกคน แต่บางทีมันมีแบบหลายตัวมากเลยนะ แล้วก็การกดตกลงตรงนี้นะ ตอนแรกยังไม่มี มันยังไม่มีตัวหนังสือให้เรากด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกดลำบากนิดนึงนะ บางทีเนี่ยเกมมันค้างนะ ทุกคนเหมือนเขากำลังอัปเดตอยู่นะครับ มันค้างก็กดเน้นหน่อยๆนะ เน้นๆนะครับ เออกดอะไรที่ประมาณนี้นะ เราก็กดเข้าไป ปุ๊บเนี่ย อันนี้กดทีเดียวนะครับ มันก็เลยเขาอัปเดตแล้วไงทุกคน อ่ะ ตอนนี้กดทีเดียวได้สบายๆเลยนะ โอเคนะ ก็เข้ามาในตัวเกมกันนะครับ ก็คำถามของเพื่อนอีกหนึ่งท่านนะครับ จริงๆแล้วมันอ่ะเราอ่านไม่ออกนะทุกคน ก็ไปแปลใน Google มานะครับ ก็จะได้มาเป็นอยากยกโกดังขึ้น ชั้นสามต้องทำไงก็แปลเป็นไทยอีกทีนึงนะครับก็น่าจะคาดการณ์ว่าเจ้าบ้านตัวนี้ แต่พี่ติ๊กไว้ให้ดูนะครับนี่บ้านตัวนี้นะครับก็เลเวลสามเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับทุกคนก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะจะต้องใช้เหรียญนะครับเหรียญทองเนี่ย เห็นไหมว่าเขาขึ้นอยู่ของพี่ยอดไม่ถึงอัปเดตเวลต่อไปนะครับก็ ใช้หนึ่งแสนนะครับถ้าถึงเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรากดได้นะทุกคนตรงนี้นะครับเหรียญทองดูตรงนี้ด้านบนนะครับนี่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับคือเหรียญทองนะทุกคนก็เอาไปอัปเกรดนะด้านฝั่งขวามือนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับตรงนี้นะ ก็จะเป็นรายละเอียดในการเวลต่อไปเนี่ยเราจะอัพโกดังตัวนี้ได้ตอนเวลไหนอะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่ะตามนี้นะครับก็ ทำตาม quest เข้าไปประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาตัวเกมนะครับเอ้ยไม่ได้สิเราลืมโค้ดเออมีโค้ดนะครับทุกคนก็เว็บไซต์นะครับได้แจกโค้ดให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับเขาเขียนไว้ว่าได้ทุกคนนะเออไม่ได้จำกัดจำนวนโค้ดนะทุกคน เออได้ทุกคนนะครับก็เข้าไปกรอกกันนะครับนี่โค้ดเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับก็อันนี้คือโค้ดของเขานะครับ Hello Every Farm นะทุกคนก็พิมพ์เข้าไปนะเขาก็จะเขียนกำกับไว้เลยนะครับว่า โปรดทราบนะครับว่าตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะมันมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะทุกคนก็แล้วเขาก็จะบอกวิธีนะวิธีใส่คูปองมานะครับก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะ อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับทุกคนก็วิธีใส่โค้ดคูปองนะครับก็ไปที่ อ่าบล็อกด้านล่างนะครับที่เมนูขวามือด้านล่างนะทุกคนก็อันสุดท้ายเลยนะครับกดเข้ามานะ กดที่ตั้งค่านะครับ อ่าตั้งค่าตรงนี้นะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะทุกคน อ่ะ เอาไปไหนแล้ว <laughs> กดเข้าไปอ่ะ จะเห็นได้ว่ามีคูปองนะครับที่เป็นตุ่มปุ่มสีส้มๆตรงนี้นะทุกคนกดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็กรอกโค้ดนะครับนี่กรอกตามพี่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ให้ทั้งใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะทุกคนก็มันมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะแล้วก็ไป อ่าเนี่ย E นะครับ E พิมพ์ใหญ่แล้วกดพิมพ์ใหญ่นะครับ Very นะครับ Farm R M โอเคประมาณนี้เลยนะทุกคนก็พิมพ์เข้าไปตามนี้เลยนะครับกดตกลงนะแล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะก็จะให้เราไปดูเนี่ยเมลนะ mailbox นะครับเรากดโอเคนะ mailbox ของเขาอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนก็คือ mailbox อยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมว่ามีตัว N ขึ้นมาแล้วมีจดหมายใหม่มาให้เรานะครับก็คือคูปองที่เรากดไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับทุกคน อ่ะเรากดไปรับของขวัญกันเลยนะครับ ก็ได้มาที่ ห้าแสนเหรียญทองนะทุกคนอ่ารีบเข้าไปกรอกกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โค้ดเนี่ยนะครับ พี่จะบอกว่ามันใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะทุกคนรีบเข้าไปกดกันนะครับ โค้ดตามนี้เลยนะ อย่าลืมเข้าไปกดกันนะทุกคน โอเคนะครับ อ่ะ เหลืออีกแค่ อ่า วันนี้ ยี่สิบแปด เนาะ เหลืออีก สอง วันนะครับ ทุกคนรีบเข้าไปกดกันนะ โอเคนะครับ ก็ระหว่างเล่นนะครับ ที่พี่บอกว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ทุกคนก็ อ่า เรื่องนะ ใบ cover นะครับ ด้านบนตรงนี้นะ ใบ cover เพื่อนๆเห็นไหม พี่พยายามหา หามุมก่อน โอ้ย กดเพิดเรื่อยเลย หามุมก่อนจะได้เห็นชัดๆ นี่นี่นี่เลื่อนลงมา โอเค อ่ะ ใบ cover นะทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง อ่า seed นะครับ ระหว่างเล่นเนี่ย เหรียญทองด้วย แล้วก็ heart ด้วยนะทุกคน ระหว่างเล่นพี่ไปเจอมา <laughs> ระหว่างเล่นพี่ไปเจอมานะครับ ก็ระหว่างเอา heart ก่อนเลยนะ อันดับแรกนะครับ พี่ได้มาตอนเลเวล สิบสี่ กับ สิบห้า นะครับ เลเวล สิบหก เนี่ยยังไม่ได้นะทุกคน สำหรับ heart นะครับ ก็เมื่ออัพเลเวลเขาจะให้เรามา seed เขาก็จะให้เราทุกการอัพเลเวลนะครับ seed ตัวนี้ seed ตัวนี้นะทุกคนเนี่ยใช้ในการ อ่า อัพเลเวล อ่า เมื่อถึงเลเวล เอ้ย ขออภัยทุกคน ค่อนข้างรวนนะ ค่อนข้างรวน เอาใหม่นะ ก็ seed นะ เราเมื่อเราอัพเลเวลเนี่ย เราจะได้มานะครับ ส่วน clover นะ clover เนี่ย เราได้มาจากไอตัวพวกนี้นะ ของตกแต่งฟาร์มนะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะ ของตกแต่งฟาร์ม พวกต้นไม้นะคะ พวกหิน พวกโต๊ะ พวกรถอะไรเนี่ยนะ เขาจะให้เรามาเมื่ออัพเลเวลนะ เขาจะให้เรามาฟรีๆนะครับ ทุกคนก็ อ่า ถ้านะ ถ้ามันฉุกเฉิน มันมีฉุกเฉินนะทุกคนว่าถ้าปุ๊บ เดี๋ยวพี่ไปที่ shop นะทุกคน นี่ สมมติเราเนี่ย มันต้องมีฟาร์มงัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูอะไรก็แล้วแต่นะทุกคน ฟาร์มที่เขาบังคับให้เราสร้างนะครับ ก็เพื่อนๆจะดูว่ามันสมมติฟาร์มหมู เราต้องใช้ สองพัน เหรียญทองถูกไหมครับ แล้วก็จะเห็นด้านล่างที่มีใบ cover นะ มันมันเขียนว่าลบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทุกคนก็คือทุกการสร้างของเราแต่ละอย่างนะ จะเสียทั้งเหรียญทองแล้วก็เสียใบ cover นะครับ ทุกคน อ่ะ ใบ cover นะครับ หาได้จากไหนนะครับ ใบ cover ตัวนี้นะ ไปที่เหรียญ เอ่อ นี่ ไปที่ใบ cover ของเขานั่นแหละนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพวกนี้ช่วงแรกๆนะครับ เราจะได้ฟรีนะทุกคน ก็ดูที่ใบ cover ด้านล่างนะทุกคน ดูใบ cover ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมว่าจะเป็นบวก สองร้อยสี่สิบ อันนี้ยกตัวอย่างนะ มันมีแต่ละอันเนี่ยก็มีมากมีน้อยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ที่เราได้มาฟรีในการอัพเลเวลนะครับ เขาก็จะมีบวกตรงนี้นะ เราต้องเก็บเอาไว้สร้างนะครับ สร้างอะไรเดี๋ยวพี่ไปกด heart ให้ดูตรงนี้นะ ปึ๊บ เรามาดูที่การสร้างโรงงานผลิต heart โรงงานขุด heart อะไรนี่แหละนะ เราต้องใช้เอ่อ บ้านเนี่ยเลเวลห้านะครับทุกคนนี่แล้วก็เงินหนึ่งล้านนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บเก็บไว้นะ เราก็จะได้อีกสามหมื่นนะครับ เพราะมันยังมีอีกหลายฟาร์มนะทุกคนเนี่ย มันติดลบเนี่ยอันนึงก็ต้องสองสามพันแล้วนะครับ นี่ถ้าเราอัพเวลไปเรื่อยๆนะ มันต้อง เราต้องใช้ก่อนถึงแน่นอนนะ เราต้องใช้ก่อนถึงแน่นอนนะทุกคน เยอะมากเลยนะครับ เราก็ต้องไปซื้อตามนี้นะ ถ้าจะเอาอันที่คุ้มนะทุกคน มันมีอยู่ตรงไหนวะ เห็นไหม พี่ซ้อมไปประมาณสี่ห้ารอบนะทุกคน อัดคลิปนี้นะ พอเอาเข้าจริงแล้วก็ลืม เออ จดก็เหมือนไปยืน present หน้ากระดานดำอะทุกคน <laughs> พอไม่จดมันก็ลืมไง มันลืมมันต้องเข้าไปตรงไหนวะน่ะ สักครู่เลยเดี๋ยวพี่หาก่อน ลืมแล้วก็ลืมเลยนะแป๊บนึง สักครู่นะเพื่อนๆ พี่หาก่อน ตัวไหนวะน่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่วะ สักครู่นะครับแป๊บนึงนะ เอาไปกันใหญ่ อ๋อ นี่ไง กดตรงที่บาทตรงนี้นะ โอ้โห มันบังแกะอันที่สามนะครับ ยูนิออนนะ ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันจะมี อ่า random box ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เราใช้ seed ในการซื้อนะทุกคน เห็นไหม ใช้ seed ในการซื้อนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ปุ๊บ จะได้ไอ้ที่มันซื้อของตกแต่งในใบ cover ที่มันได้เยอะ เยอะมากๆเลยนะครับ ไอ้พวกเนี้ย ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยมีสุ่มไปนะทุกคน เราจะได้ cover ที่เยอะนะ แล้วก็เพื่อเอาไว้ อ่า ทำฟาร์ม เพิ่มฟาร์มต่างๆนะทุกคน เหมือนจะงงนะคลิปนี้พี่อธิบายแบบงงมากนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่เวลสิบหกนะครับทุกคน เป็นช่วงที่ตันมากๆนะตอนนี้ เออ เป็นช่วงที่ค่อนข้างตันนะทุกคน เพราะว่า quest นะ ทุกคนดู quest นะครับ กดผิดปุ๊บ อ่ะ quest นะทุกคนก็ยังตันตันตรงนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าต้องรอถึงเวลสิบเจ็ดอ่ะ อ่ะ อีกอันนึงก็รอเวลสิบเจ็ดนะทุกคน นี่หัวหอมเนี่ยมันขึ้นเวลสิบเจ็ดนะครับ ถึงจะทำ quest ได้นะทุกคน ก็ใช้เวลาโคตรนานเลยเวลสิบหกเนี่ย โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวพี่มีในการเพิ่มเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆอย่ากดมาที่เพิ่มเพื่อนนะ ปึ๊บนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่พี่ อ่า เพิ่มไว้นะครับ ส่วนวิธีเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อนๆก็กดที่เพื่อนใช่ไหม แล้วก็กดตรงนี้นะ add friend นะครับ ตามนี้เลยนะทุกคนก็กดเข้ามาเพิ่มพี่เป็นเพื่อนก็ได้นะ ชื่อช่องเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆนะ ในแต่ละท่าน โอ้โห เวลสิบเก้า โคตรเจ๋งอะ เขาเวลสิบเก้าแล้วทุกคนพี่ยังตันอยู่เวลสิบหกแล้วนะโอเคนะครับก็วิธีหาเพื่อนถ้าเราจะเอาแบบเจาะจงนะทุกคนอันนี้ก็เป็นเพื่อนทั่วๆไปนะทั่วประเทศทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเอาแบบเจาะจงนะทุกคนอย่างเช่นทุกคนจะเพิ่มพี่เป็นเพื่อนนะก็นี่กดที่คำว่า search ตรงนี้ อ่าแล้วก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับเดี๋ยวพิมพ์ให้ดู M B F Gaming นะทุกคนนี่ เรียบร้อยนะครับแล้วกดตกลงนะครับ search ค้นหาไปเลยแล้วก็มา add เพื่อนกันนะครับ add เพื่อนทำไมนะทุกคนเพื่อไปเยี่ยมฟาร์มนะครับ อ้าว โอเค เพื่อไปเยี่ยมฟาร์มของเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมก่อนคนไหนมีให้ช่วยอะไรเราก็ไปช่วยเขานะครับ อ่ะอย่างเพื่อนคนนี้นะครับนี่เราจะมีรูปบ้านนะทุกคน รูปบ้านตรงนี้เห็นไหมเราเข้าไปช่วยเขานะ อันที่ไอเนี้ยผลิตช้าสุดนะทุกคนเราก็ไปช่วยเขานะครับ ติ๊กไปนะแล้วก็ติ๊กนี่ offer help นี่เรียบร้อยเราจะได้เป็ดไปเห็นไหมเราจะได้น้องเป็ดไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็ดเนี่ยใช้ทำอะไร ยังมึนๆอยู่ โอเคน้องอันนี้ก็เวลสิบเจ็ดแล้วนะทุกคน เขา มีคนช่วยไปหมดแล้วนะเราก็อ่านไปอันนี้น้องคนสวย <laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไรน่าจะเป็นไม่ใช่คนไทยหรอก อ่าเราก็ไปช่วยเขานะครับในการ ฟาร์มนะผลิตของต่างๆนะทุกคนเราจะได้เป็ดไปเห็นไหมนี่เราได้เป็ดไปแล้วนะครับ ดูการเพิ่มอ่าตรงนี้นะมันจะมีการช่วยเพื่อนนะทุกคนที่มุม บนด้านขวามือนะครับตรงนี้ อ่ากดเข้าไปนะครับนี่ก็คือหลักการการช่วยเพื่อนนะทุกคนนี่กด help กดช่วยนะครับ เขาก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนคนอื่นกันบ้างนะครับทุกคนก็กลับเข้ามาเล่น เพื่อนเพื่อนเข้ามาเล่นกันได้นะเข้ามาช่วยกันได้นะครับทุกคน อันนี้ก็ช่วยไปหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปดูน้องเป็ดกันนะครับน้องเป็ดด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ กดเข้ามานะครับก็นี่จะเป็นรายการนะ ที่พี่ยิ่งใช้ยิ่งงงนะไอตัวเนี้ย น้องเป็ดนะครับสามารถเนี่ยเอาไป เพิ่มเติมพวกนี้ได้นะครับวันนั้นเอ่อเมื่อคืนนะพี่กดใช้ไอตัวนี้ไปนะครับก็ยังงงๆอยู่มันช่วยอะไรเราวะอะไรประมาณนี้น่าจะช่วยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวพืชผลของเราหรือเปล่านะเวลาเราไม่ได้เล่นนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นการรดน้ำนะครับ อ่ะเราก็ลองกดไป เนี่ย อ่ะเรียบร้อย <laughs> กดไปแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะทุกคนได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มมาสองสองเจ็ดนะครับกดโอเคปุ๊บ ช่วยเก็บเกี่ยวอ๋อนี่ไงช่วยเก็บเกี่ยวทุกคนช่วยเก็บเกี่ยว เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนี่ เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว เขาช่วยเก็บเกี่ยวนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่น้องเป็ดอีกทีนะครับ พี่เหลืออยู่สามนะทุกคน ก็มันมีช่วยเก็บกวาดนะครับ ช่วยเก็บกวาดตอนที่แบบเราหลับไปเลยอ่ะ มันจะของมันจะเสียนะครับ ก็มาใช้ตัวนี้ได้นะ อ่ะพี่ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นลองกดนะ เขาจะรดน้ำต้นไม้ให้เราไหมนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ ใช่จริงๆด้วย อันนี้ก็คือตัวช่วยของเรานั่นเองนะครับ ก็เข้าไปเอามากันได้นะครับสำหรับน้องเป็ดน้อยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน พี่ว่าไม่มีตรงไหนแล้วนะที่พี่จำได้นะครับ อ่า ไม่มีตรงไหนแล้วนะทุกคน วิธีเราจะเพิ่มฟาร์มการผลิตก็ตามที่พี่บอกเนาะ พี่บอกไปแล้วนะครับ อ่า การหา cover บอกแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เรื่องบัตรไม่ได้เติมนะทุกคน บัตรพี่ไม่ได้เติมนะ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย พี่ไม่ได้เติมนะทุกคน ตอนนี้ก็มีเหรียญทองก็เกือบแสนนะ แต่พี่ยังไม่ ไม่ได้เติมนะครับ อ๋อ ได้จากเมื่อกี้นี่ไง ห้าหมื่นโค้ด <laughs> อย่าลืมไปใส่โค้ดนะทุกคน เออ ไอ้บัตรเนี่ยไม่ได้เติมเลย ไม่ได้ซื้อ นี่เอาไว้ก่อนนะทุกคน อ่ะ มีเมลมาใหม่ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่ะ ได้พี่ได้น้องเป็ดบวกอีกห้าสิบนะครับ ก็เนี่ยไปดูในเมลด้วย บางทีเขาก็แจ้งเตือนเรานะ บางทีเขาก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะ นี่พี่ได้น้องเป็ดห้าสิบนะครับทุกคน เราก็กดโอเคนะครับ น่าจะไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เมื่อกี้นั่นเนาะ อ่ะ หมดแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะ ของขวัญของเราที่จะได้รับจากที่ต่างๆ อยู่ในเมลหมดเลยนะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวดูน้องเป็ดสิ นี่ได้เพิ่มมาแล้วห้าสิบนะครับ ตึ้ง เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการช่วยปลูกของเรานะ อันนี้ อันนี้เป็นฟาร์ม พี่ลองกดนะทุกคน พอได้มาแล้วกดเลย นี่นะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม เขาผลิตให้เรานะ เขาผลิตให้เราทุกคน ตรงนี้ก็ใส่ปุ๋ย น่าจะเป็นช่วยปลูก เราเลือกอยากปลูกมากเลยนะตัวนี้ ปลูกไม่ได้ เวลยังไม่ถึงนะครับ พี่จะปลูกอะไรดีล่ะ ข้าวดีกว่าทุกคน เน้นให้ปลูกข้าว ปลูกฟักทองนะ ปลูกฟักทองนี่ แล้วก็ปลูกข้าว ปลูกกะหล่ำนะทุกคน เพราะว่าใช้เยอะมากๆนะ โอเค เรียบร้อยนี่ เรียบร้อยนะครับนี่ โอ้โห แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เออ ประมาณนี้นะทุกคน เลิกใช้เพื่อเก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ อาจจะมีอะไรมาใหม่ก็ได้นะ โอเค ตามนี้นะครับ ทิ้งท้ายด้วย อย่าลืมไปใส่โค้ดนะเพื่อนๆ ใช้ได้ถึง สามสิบ พฤษภาคมนะครับ โอเค ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ